สวัสดีค่ะ ดิฉัน Chaksana Pijarnson วันนี้จะมาแสดงรายการของวันที่ 5 มกราคม โดยการออกใบเสร็จรับเงินเพื่อรับชำระ invoice ขายยกมาต้นงวดเลขที่อ้างอิง 99081 จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้รับเช็คธนาคารกรุงไทย สาขาพระราม 4 เลขที่เช็ค 4481234 ลงวันที่ 15 มกราคม 58 รับชำระเต็มจำนวนนะคะ โดยเราจะเริ่มเข้าไปที่โปรแกรมนะคะ เลือกที่ระบบลูกหนี้ กดเข้าไปที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์ลูกหนี้ค่ะ Workflow กดที่ใบเสร็จสินค้าค่ะ โดยเลือกเลขที่ใบเสร็จนะคะ 0001 ค่ะ สำนักงานใหญ่ กดโอเคค่ะ จะเข้ามาที่หน้าจอแสดงใบเสร็จนะคะ เรายังไม่มีใบเสร็จเราก็กด F3 เพิ่มค่ะ เราจะให้โปรแกรมเนี่ยรันเลขที่เองนะคะ เราก็มาเปลี่ยนวันที่ค่ะ เปลี่ยนเป็นวันที่ 5 มกราคมนะคะ 58 รหัสลูกค้าค่ะ เราสามารถใส่จุด Enter ค่ะ ลูกค้าของเรานะคะ เป็นมหาวิทยาลัยรามคำแหง C03 ค่ะ คลิกที่ C03 นะคะ มหาวิทยาลัยรามคำแหง กดเลือกค่ะ อันนี้กด yes นะคะ เสร็จแล้วเรามาที่ Type ค่ะ เรากดจุด Enter ค่ะ เราจะใช้ใบ SI นะคะ เป็นการเลือกประเภทเอกสารที่ต้องการนะคะ โดยเราต้องการใช้ประเภทเอกสาร SI คือใบส่งของ ใบกำกับภาษี และใบแจ้งหนี้ขายค่ะ กดเลือกค่ะ เสร็จแล้วก็มาที่เลขเล่มนะคะ กดจุด Enter เหมือนกันค่ะ เป็นเล่มเอกสารนะคะ คือขายเชื่อสินค้ากดเลือกค่ะ เลขที่นะคะ กดจุด Enter ค่ะ อันนี้นะคะ เป็นการเลือกรายการ invoice ที่จะนำมาตัดชำระนะคะ ในที่นี้มีแค่1รายการนะคะ โดยใช้เลขที่อ้างอิงนะคะ 99801 ค่ะ เราไปกดให้มันติ๊กถูกนะคะ ที่หน้ารายการค่ะ เสร็จแล้วกดเลือก ในที่นี้นะคะ เรารับชำระเต็มจำนวนนะคะ คือ 30,000 บาทค่ะ เราไม่ต้องแก้ยอดชำระนะคะ ต่อมาที่ รายการรับค่ะ กดคลิกค่ะ พอถึงตรงนี้นะคะ เรามากดจุดที่ช่องนี้ค่ะ แล้วก็ Enter มันจะขึ้น เป็นการแสดงบันทึกรายละเอียดเอกสารการชำระเงินนะคะ โดยประเภทเอกสารธนาคารนะคะ เรากดจุด Enter ค่ะ ของเราเนี่ยจะใช้ CL นะคะ ฝากโดยเช็คธนาคารอื่นค่ะ กดเลือกอันนี้นะคะ แล้วก็กดเลือกค่ะ เลขที่เช็คของเรานะคะ เป็นหมายเลข 4481234 ค่ะ Enter ค่ะ แล้วเราก็จะมาลงวันที่นะคะ โปรแกรมจะลงวันที่ให้อัตโนมัติคือวันที่ 5 เดือน 1 ปี 58 ก็คือวันนี้นะคะ แล้วก็วันที่รับจ่ายเช็คนะคะ เราก็สมมุติว่าเป็นวันนี้เช่นกันค่ะ ส่วนวันที่เช็คนะคะ ที่ลงในเช็คนะคะ จะเป็นวันที่ 15 มกราคม ปี 58 ค่ะ เราก็เปลี่ยนวันที่นะคะ เป็นวันที่ 15 ค่ะ กด Enter ค่ะ ผู้จ่ายนะคะ ก็คือมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ รหัสธนาคารของเช็คค่ะ เช็คที่เรารับอันนี้นะคะ เป็นของธนาคารกรุงไทยนะคะ ถ้าเราไม่ทราบว่ารหัสอะไรเราสามารถกดจุดแล้วก็ Enter ได้ค่ะ แล้วเราก็หาธนาคารกรุงไทยนะคะ เราก็กดคลิกที่ธนาคารกรุงไทยค่ะ แล้วก็เลือกค่ะ สาขาธนาคารนะคะ ของเราเป็นสาขาพระราม 4 ค่ะ แล้วเรามาดูนะคะ ยอดชำระค่ะ 30,000 บาทค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ รายการก็จะขึ้นนะคะ เลขที่เช็ค 4481234 ค่ะ ยอดชำระนะคะ 30,000 บาทค่ะ เราก็กดบันทึก F10 ค่ะ โปรแกรมนะคะจะลงบัญชีให้เราอัตโนมัตินะคะ โดยออกเลขที่ voucher ให้เรานะคะ เลขที่ SC58010002 ลงวันที่ 5 มกราคม ปี 58 ค่ะ โดยโปรแกรมจะลงบัญชีให้เรานะคะ เดบิต เช็ครับรอนำฝาก รหัสบัญชี 101302 จำนวนเงิน 30,000 บาท เครดิต บัญชีลูกหนี้การค้า รหัสบัญชี 101303 จำนวนเงิน 30,000 บาท เราก็กดบันทึก F10 ค่ะ เราจะพิมพ์ใบเสร็จออกมาดูนะคะ เราเลือกใบเสร็จรับเงินค่าสินค้าค่ะ โปรแกรมจะถามการใช้แบบฟอร์มนะคะ เราพิมพ์เฉพาะใบเสร็จตัดใบส่งของเต็มนะคะ โดยอันนี้เนี่ยเราจะเลือกพิมพ์ทางจอภาพค่ะ กด Print ค่ะ โปรแกรมจะแสดงใบเสร็จให้เราดูนะคะ เป็นใบเสร็จรับเงินค่ะ และก็เป็นรายละเอียดของบริษัทเรานะคะ กับชื่อลูกค้าค่ะ แล้วก็ด้านล่างนี้นะคะ เป็นรายละเอียดของเช็คที่รับค่ะ เป็นเลขที่เช็ค 4481234 ธนาคารกรุงไทย จำนวนเงิน 30,000 บาท ตรงตามที่เราบันทึกนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็กด F10 เพื่อออกค่ะ หน้าจอจะกลับเข้ามาที่การบันทึกออกใบเสร็จนะคะ เราบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไม่มีใบเสร็จเพิ่มเติมนะคะ เรากด Escape ออกค่ะ จะเข้ามาที่รายการใบเสร็จนะคะ ตอนนี้เรามี 1 รายการแล้วนะคะ เราไม่ทำรายการเพิ่มค่ะ เรายังไม่มี เราก็กด Escape ออกค่ะ เข้ามาที่เลือกรหัสเล่มเอกสารนะคะ กด Cancel ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ